ไปกันที่จังหวัดแพร่กันพ่องนะครับกันย้อนว่าได้รับผลกระทบจากโควิดเนี่ยนะครับแต่กลุ่มผู้เลี้ยงปลาที่จังหวัดแพร่นี่นะเปิ้นก็พยายามครับที่จะมีการแปรรูปปลาของเปิ้นที่เปิ้นเลี้ยงไว้เนี่ยนะครับไปพอเกษตรกรเครือข่ายสำนักงานประมงจังหวัดแพร่ครับเปิ้นไปแปรรูปเป็นปลาที่เลี้ยงไว้เนี่ยเนาะเพิ่มรายได้สู้กับโควิด สิบเก้า นะครับ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบต่อการเลี้ยงกบเลี้ยงปลาของพี่น้องชาวบ้านที่บ้านทุ่งน้ำใสตำบลเหมืองหม้ออำเภอเมืองจังหวัดแพร่ครับทางด้านนายพิทักษ์ชัยรักสุขอายุ หกสิบ ปีเปิ้นเป็นเกษตรกรในเครือข่ายของสำนักงานประมงจังหวัดแพร่นะครับจากเดิมเนี่ยเปิ้นเอาปลาสดๆเนี่ยนะครับไปขายนะครับบริเวณหิมคลองชลประทานแต่ว่าบัดเดี๋ยวนี้เมื่อเกิดการระบาดของเชื้อไวรัสโควิดก็ทำให้ปลาเนี่ยขายไม่ค่อยออกขายไม่ค่อยได้ครับไม่ค่อยมีคนมาซื้อเหมือนเก่าเหมือนเดิมเปิ้นก็เลยกึดเปลี่ยนแนวทางมาทำอาหารตามสั่งขายนะครับโดยให้ลูกค้าเนี่ยได้โทรสั่งแล้วก็ไปกินที่บ้านเมนูเด็ดๆของเปิ้ลมันบอกว่า
เจ้า
มีข้าวผัดกะเพรากบนะครับมีข้าวผัดเผ็ดปลาดุกข้าวคะน้าปลาเค็มราคาชุดละสามสิบบาทอันนี้ก็บอกแพงเนาะ
อืม
ส่วนปลาสวายที่เลี้ยงไว้นะครับปกติขายสดกิโลกรัมละห้าสิบบาทเมื่อเอามาแป่งปลาเค็มเนี่ยนะสามารถขายได้กิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก่อนเนอนะครับแล้วก็นำมาประกอบอาหารให้ลูกค้าก็ได้กินเมนูปลาในราคาที่บอกแพงนะครับ
เจ้า เจ้า ซึ่งทางด้านของประมงจังหวัดแพร่นายสังวานดูระยับนะเจ้าเปิ้นกับว่าตั้งสำนักงานเนี่ยเปิ้นก็มานิ่งนอนใจ
ครับ
เปิ้นหันความพยายามในการแปรรูปของเกษตรกรอย่างอี้แล้วเนี่ย้เปิ้นสนับสนุนเจ้า
โอ ครับ
มอบอุปกรณ์เครื่องอบแห้งโซลาร์เซลล์
อืม
ไว้ใจในการแปรรูปสัตว์น้ำเนี่ยนึ่งเครื่องโดยการเพื่อความสะดวกนักยิ่งขึ้นลดผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า และยังบอกเฮอเนาะขายออนไลน์ด้วยกะ
โอ
เอ้
ปลาเค็มปลาแห้งปลาแดดเดียวได้หมดนะ
อจะได้ขายดี แม่นเจ้าปลาส้มก็ได้
<laughs> ครับ
อ่าเจ้าปรากฏว่าขายดีนะเจ้าในช่วงนี้ช่วงที่เปิ้นอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกันนี่
ครับฮันก็ครับในวิกฤตก็มีโอกาสเนาะค้นพบแนวทางใหม่ในการแปรรูปอาหารแล้วก็ช่องทางการขายตัวนะครับ
เจ้าน่ะเป็นปลาเค็ม
อันนี้แปลงปลาส้มเอกอะ
ปลาเค็มเอาเอาเอาเกลือใส่แล้วก็จะเค็มเอง
อ๋อปลาเค็มกะ อ๋อ ครับมันน่าสนใจเนาะ
<laughs> ส่วนเปิ้นบอกว่ารสชาติเหมือนป่าอินทรีที่
<laughs> อืม
ที่ตังใต้เปิ้นขายกันเลย
ครับ ถ้าจะลำแน่ๆนะครับที่หันเน้นให้จะเป็นปลาสวายเนาะ
เจ้า